ไม่เปิดประตูให้น้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องอีฟเปิดประตูให้พี่แพรหน่อยค่ะ
เลย
โอ้น่ารักมาก
เก่งมาก แล้วก็พุ่งเลย นี่พี่ก็ทั้งสองคนเลยเหรอ
คนเดียวค่ะ น้องอีฟ
เอาแพรไว้ข้างในก่อน
ไว้ในไหนอะ แม่
นี่หนูของหนูว่าเป็นเชื้อราเนี่ย หนูเห็นไหมที่เป็นสีเงี้ยนี่แหละ คือเล็บเป็นเชื้อรา มันก็เลยทำให้ทรงเล็บหนูว่าเปลี่ยน มันก็เลยกลายเป็นเล็บที่เชิดเชิด เชื้อรานี่นะ ถ้าถามพี่นะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นเชื้อราหนูต้องหาหมอ
อืม
หาหมอจะให้กินยา
ครับ
ควบคู่กับทา
ครับ
หยอดและหนูก็หมั่นตัดเล็บ
อืม
แล้วหนูก็จะหาย
ครับ
ถ้าหมอให้ถอดก็บอกว่ายัง ไม่ถอด
ครับ
ถ้าหนูกลัว นี่พี่ก็ต้องตะไบตรงนี้ให้บาง เพราะว่ามันหนามันก็เลยเชิดนะ หนูทนหน่อยนะ
ครับ
งั้นเป็นเชื้อราตรงนี้เป็นโพรงหมด เจ็บไหม
ไม่อะพี่
แต่ถ้าหนูหาหมอหนูกินยาหนูก็ต้องตัดตรงนี้ออก
ครับ
ถ้าหนูตัดไม่ได้หนูก็ต้องมาหาพี่ เนี่ยเลาะพวกนี้ออก
เออ
ขา เนี่ย
ต้องมาหาพี่เอื้อมปะ เดือนละครั้งหรือไงไม่รู้พี่
2 เดือนครั้งก็ได้ ลูกค้าพี่เอื้อมเคยเป็นเนี่ย แล้วมาหมั่นตัดบ่อยๆตัดบ่อยๆเขาก็หายนะ
หายพี่ เออ ไปส่งก็ต้องไปกินยาหมอใช่ไหม
ถ้ากินยาพี่เอื้อมว่าจะดี
เออ นะมันจะไม่ครบสูตร
เนี่ยพี่เอื้อมก็จะตัดทิ้งเลาะทิ้งออกให้หมด
ครับ
เอาลืมถามว่าเจ็บไหม
นิดนิดนิดเลย
ไม่เหมือนข้างโน้น
ใช่
ข้างนี้ไม่เหมือนเจ็บ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เริ่มเจ็บตรงนี้
อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งใช่
ใช่ที่เจ็บฝั่งนี้
ทีเด็ดอีกฝั่งนู้น
ที่เจ็บข้างนี้มันอยู่ฝั่ง
ทีเด็ดอยู่ข้างนิ้วโป้งพี่เอื้อม
ใช่
อีกนิดเดียวหรอ
เอาเป็นว่า2 เดือนครั้งมาหาพี่ เดี๋ยวผมไปหาหมอก่อน
เลิศมาก
ผมเคยเป็น เชื้อราตรงฝ่าเท้าอะพี่
อือฮึ
ตอนนั้นเป็นพีซียืนของในห้างอะ
อือฮึ
แล้วมันอับน่าจะรองเท้าอับ
อือฮึ แล้ว
หมอก็ให้ยากินมา
อือฮึ
ให้ยาอาบน้ำพี่จะมียาแบบ
อือฮึ
เราอาบน้ำแล้วก็ เหมือนเราล้างหน้าพี่เป็นน้ำยาขวดเหมือนล้างหน้า
ค่ะ
แต่มันจะเป็นสีออกเหมือนเบตาดีนนะพี่
ค่ะ
เขาจะให้เราล้างเท้า ฟอกฟอกให้เราฟอกเหมือนเราฟอกหน้าพี่
อือฮึ
มันก็หายนะ ตอนนั้นใช้เชื้อราฝ่าเท้ามันจะเป็น รูๆๆพี่
อืมหนูไปโรงพยาบาลไหนดี
นั่นแหละ
FC พี่เอื้อมฟังก็จะได้ รู้
ผมเคยไปที่ ตะจะตรงแถวลาดพร้าว 7697ครับพี่
พิษ
หมอดีอยู่หมอ นี่ก็จะไปที่เดิม
มันนิดหรอก
จะเสร็จแล้วพี่
อ่ะ
พอ เจ็บอยู่ป่ะ
อืม
ไม่รู้
หมดละ อ่ะเพิ่มกด
เจ็บไหม
เจ็บพี่
เจ็บแผลสิหนูกดดูก่อน
ผมก็เจ็บแผล
อ่ะ นั่งก่อน จะนอนต่ำ
เพราะมันอักเสบมาก
มันบวมบวมม่วงเลยฝั่งนี้
อืม มันจะไม่เจ็บไม่ได้พี่
ฮะ
มันจะไม่เจ็บไม่ได้เพราะมันบวมมาก
ใช่
ม่วงเลยนะเนี่ย
อือฮึ เสร็จ